ได้เจอกับเธออีกครั้ง Headshot! แต่ว่าเรา สถานการณ์มันไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไป เพราะฉันยังไม่ลืม คืนนี้มันยิ่งดู ข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นถ้าบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าถ้าบอกคิดถึงแต่เรื่องราวเธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหมบอกว่าฉันยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที เหตุผลคือยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงาและข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นถ้าบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าถ้าบอกคิดถึงแต่เรื่องราวเธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหมว่าฉันยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที ฉันขอแค่เพียงได้มีโอกาสแก้ไข แค่เพียงสักครั้งเดียวฉันขอเธอจะได้ไหม
แก้ว ฉันขออะไรเธออย่างได้ไหม บาบิโอบอกว่าถ้ามันไม่ชนะ มันจะบินกลับประเทศของมัน คราวที่แล้วก็ชนะมันไปแล้ว คราวนี้แพ้มันหน่อยไม่ได้หรือไง
ถ้าบาบิโอต้องกลับประเทศของมัน เราต้องมาแต่งงานกับมันนะแก้ว นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันนะแก้ว ฉันคิดถึงเธอนะ
และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นจะบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องเรา เธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหม ยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เรารักกันไหม ต้องตอบยังไงบอกฉันที ต้องตอบยังไงบอกฉันที บอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องเรา เธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหม ยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้ ตั้งแต่นาทีนั้น นาทีที่คนอย่างฉันทำเธอเสียใจ ในวันที่เธอหายไป ฉันไม่เจอ ตลอดเวลานั้น ก็ทำรอวันที่เจอ จะบอกว่าพลั้ง เพลอ จะบอกว่าขอโทษมาจากใจ ให้กอดเธอได้ไหมอภัยกันสักครั้งรับฟังบางคำที่ฉันมี ขอเพียงเธอยอมให้โอกาสฉันทีจากนี้ให้เธอเชื่อใจ ให้กอดเธอได้ไหมให้แก่ตัวสักคนฉันยินดีเป็นคนใหม่ ชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ข้างกายทำให้ซึ้งว่าไม่มีใคร เหมือนเธอ ตลอดเวลานั้น คนคนหนึ่งยังฝันยังนอนละเมอ จะบอกว่ารัก จะบอกว่าคิดถึงเธอแค่ไหน ให้กอดเธอได้ไหม กันสักครั้งรับฟังบางคำที่ฉันมี ขอเพียงเธอยอมให้โอกาสฉันทีจากนี้ให้เธอเชื่อใจ ให้กอดเธอได้ไหมให้แก่ตัวสักคนฉันยินดีเป็นคนใหม่ ชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ข้างกายทำให้ซึ้งว่าไม่มีใคร เหมือนเธอ ไม่ใช่แค่เหงา แต่ว่ามันเหมือนหัวใจจะขาด ไม่มีเธอแล้ว จึงได้เรียนรู้ว่าทรมานเหมือนจะตาย ให้กอดเธอได้ไหมอภัยกันสักครั้งรับฟังบางคำที่ฉันมี ขอเพียงเธอยอมให้โอกาสฉันทีจากนี้ให้เธอเชื่อใจ ให้กอดเธอได้ไหมให้แก่ตัวสักคนฉันยินดีเป็นคนใหม่ ชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ข้างกายทำให้ซึ้ง ว่าไม่มีใคร เหมือนเธอ ฉันรู้แล้วว่ารักเธอจนหมดหัวใจ เราเริ่มกันใหม่ นะเธอ
Grenade!
You uh, speak I see นะ You cannot speak English. อังสุมารีแปลว่ายังไงครับ
นั่นไงพระอาทิตย์
อ๋อฮิเดโกะสั่งですねผมเรียกฮิเดโกะนะ
คิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ผมรับรอง ว่าจะพยายามยุติธรรมที่สุด
พยายามอย่า
คงไม่มีเธอใช่ไหม ให้เธอยอมรับใจที่ฉันมี ไม่มีค่าพอต่อเหตุผลใดๆที่เธอต้องการ หากว่าเธอยอมรับฟัง จากฉัน
หลังสงครามจบแล้ว
คำว่ารักเพราะเหตุผลใดไม่ต้องเข้า
คุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
เราต้องรอคนอยู่ที่นี่
ใจเพราะฉันไม่ต้องการ และทุกคำที่เธอจะฟังต่อจากนี้ คือสิ่งที่เธอ เพราะมันคือความจริงใจจากหัวใจ
คุณมีเหตุผลของคุณ
ไม่มีเหตุผลทั้งนั้น
ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
คำว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังมั่นคงตราบวันสุดท้าย เมื่อเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้องหากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้วจากวันนี้
友好関係を作らねばならん。まあ、本当はめでたいではないか。
ผมไม่ได้สนใจว่าสัมพันธไมตรีของประเทศจะเป็นยังไงแต่ที่ผมอยากรู้ คุณเคยคิดจะรักผมบ้างไหม